สอบถามพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดสดเทศบาลเมืองบึงกาฬ เพิ่นบอกว่าถึงบรรยากาศการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค มีราคาเนื้อหมูแน่ ตลอดจนข้าวของเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันจ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยไปที่ร้านเจ๊บัวที่จำหน่ายผลไม้ครับ แล้วก็สินค้าเซ่นไหว้บรรพบุรุษในเทศกาลตรุษจีนก็พบว่าตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ยังไม่มีลูกค้ามาซื้อของอยู่ร้านนี่จักอันเลยเพิ่นว่า
บ่
แนวไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษนี่ ในเทศกาลตรุษจีน
อุตส่าห์เตรียมไว้ถ่า
แม่น พบว่าลูกค้านี่บ่ว่าสิเป็นอันขนมผลไม้ต่างๆ ยังบ่ได้ขาย
โอ้
ทั้งที่ในปีนี้ครับทางร้านก็ได้มีการปรับราคาสินค้าครับ ยังคงขายราคาเก่าเด้ บ่ได้ปรับขึ้น ทั้งผลไม้เซ่นไหว้ต่างๆ
แต่ว่าเพิ่นเงียบเหงาไป
แม่น จึงต้องรอดูอีกว่านี่ฮอดช่วงแลงนี่สิมีลูกค้ามาซื้อของไปเซ่นไหว้บ่
อาจจะเป็นช่วงแลง อาจจะเป็นช่วงแลง ถ่าจักหน่อย
ไปที่เขียงหมูเจ๊เลยบัดนี้ครับ ที่ขายอยู่ในตลาด เพิ่นบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่แย่ที่สุด แย่ แย่ที่สุดเพิ่นว่า
<laughs> คือแย่ครับ แย่
ตรุษจีนในปีนี้สั่งหมูมาตัวเดียวหนึ่งเด้
เอ้า สั่งมาหน่อยแต่
ขนาดสั่งมาตัวเดียวยังขายบ่เบิดอยู่เพิ่นว่า
โอ้
ต่างจากปีที่แล้วครับ แปดตัว เบิดในมื้อเดียว
โอ้ นี่
ปีนี้ตัวเดียวก็ยังบ่เบิดอยู่ แต่ยังดีที่มีโครงการหมูธงฟ้าของพาณิชย์จังหวัดนะครับ เข้ามาช่วยกันขายในกิโลกรัมละ 150 บาท จำนวน 40 กิโลกรัมต่อเขียง ยอมรับว่าตรุษจีนปีนี้ครับ ยอดขายตกต่ำสุดในรอบ 10 ปีเลยเพิ่นว่า
โอ้
แล้วก็เพิ่งเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ก็เลยต้องถามกับนักข่าวนะครับว่า ใส คนซื้ออยู่ใส <laughs> เช้ายันบ่ายก็บ่มีลูกค้ามาซื้อหมูครับ จนถึงบ่พอ 10 คนนะครับ เพิ่นว่าพ่อค้าแม่ค้าขายหมูปีนี้ก็บางคนก็เลิกขายกันไป เช่นเดียวกับเขียงหมูของเจ๊กบนะครับ เพิ่นบอกว่าปีนี้ก็ยอดสั่งซื้อหัวหมูนี่ ปกติเอาหัวหมูไปเซ่นไหว้กันนี่ ปีหนึ่งกันหลายหัวครับ ปีนี้สี่หัวเพิ่นว่า ซึ่งต้มสุกในราคาหัวละ 500 ถึง 700 บาทตามขนาด ส่วนเนื้อหมูก็ขายลำบาก เพราะว่าราคากิโลกรัมละ 220 บาทนะครับ ดีที่มีโควต้าโครงการหมูธงฟ้ากิโลละ 150 บาทมาซ่อย พอให้ประชาชนมีเนื้อหมู แล้วก็มาซื้อเนื้อหมูนำแน่ แล้วก็ยังให้เหตุผล
พอได้ลาบอยู่ดอก
ส่วนใหญ่ชาวบ้านไปเลือกซื้อสินค้าที่ห้างใหญ่ ว่าจะเป็นอันห้างสรรพสินค้าต่างๆนั่นแหละเนาะ
ครับ
มากกว่ามาซื้อที่ตลาดสดเพิ่นว่า
โอ้
มันก็เลยเฮ็ดให้การขายของเพิ่นบ่ค่อยได้ขาย
ซบเซาไป
ซบเซาไป
อ้าว อ่ะ เป็นช่วงของมัน
แม่นครับ
เดี๋ยวมันก็มีขึ้น มันก็มีลงแหละ แล้วก็มีขายบ่ดีก็ต้องมีขายดี
ครับ
มันสลับกับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยอยู่แล้ว
บุญมาซุปเปอร์ชัวร์ มั่นใจใช้บุญมาซุปเปอร์ชัวร์